วันนี้เช้าวันที่ เก้า เดี๋ยววันนี้เราจะไป wakayama กัน ไปหามิทามะ แล้วก็จะไปเยี่ยมเจ้าทามะตัวแรกที่หลุมศพด้วย เราจะไปหาทามะกัน ก็เริ่มต้นที่เดิมก็คือชินไซบาชิ station นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานั่งรถไปลง wakayama ก่อน โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีเลยไปเราเริ่มที่ชินไซบาชิเหมือนเดิม นั่งไปสี่ stop ไปลงเทนโนจิ เราค่อยสลับไปขึ้น เจ อาร์ ที่ฮันวาไลน์นั่งไป wakayama เลย สิบเอ็ด stop ไป
วันนี้เราจะไปจังหวัด wakayama กัน เป็นวันที่อ้วนรอคอยวันหนึ่งเลย ก็คือเราจะไปที่สถานีคิชิ ซึ่งมีเจ้าแมวเหมียวเนี่ยเป็นนายสถานีนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากที่โอซาก้าเนี่ยประมาณ สองชั่วโมงครึ่งค่ะ
ก็เมื่อกี้เราเดินมาเราก็หาป้ายที่เป็น เจ อาร์ ฮันวาไลน์แล้วก็ดูอันที่เขาบอกว่าไป wakayama เดี๋ยวรถจะมาสี่โมง แปดโมงสี่สิบเก้านาที นั่งไปอีกสิบ สิบเอ็ดป้าย ถึงสถานี wakayama แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินตามป้ายแมวไป เมื่อกี้เห็นแบบๆมีป้ายทามะด้วย แล้วก็ต้องนั่งไปอีกแบบนะ ดูโพยก่อน ต้องนั่งไปอีก สิบสอง สถานีถึงจะถึงคิชิเราลงมาจากรถไฟใช่ป่ะ เราก็ต้องไปต่อ เอ่อ ไปชานชาลาที่เก้า เพื่อจะนั่งไปที่สถานีคิชิที่ทามะอยู่ มีทามะอยู่
คนญี่ปุ่นเขาค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดนะคะ ระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินขึ้นไป เพื่อนั่งรถไฟที่สถานีคิชิเนี่ย มีเจ้าแมวเหมียวทามะเนี่ยเรียงรายตามทางเยอะแยะเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย
อันนี้เขาบอกว่าใช้อิโคกะไม่ได้ใช่ป่ะ ต้องซื้อตั้งหาก ต้องซื้อตั๋วตั้งหากนะ รถไฟสตรอเบอรี่อ่ะ ทามะเรนชะทะ
Today end これがタマ train and nine fourteen end finish.
finish
これで read.
ก็เมื่อกี้บอกเขาว่าทามะเดนชะใช่ปะ เขาบอกว่าทามะหมดแล้ว หมดรอบตอน เก้าโมงสี่สิบ ตอนนี้ก็คือจะได้ไปขบวนที่เป็นสตรอเบอรี่ อิชิโกะ โอเคปะ อันนี้คือตั๋ว อันนี้มันเป็นตั๋วแบบ เหมือนก็ก็ one day pass นั่นแหละ เขาก็จะขูดแบบเป็นเลข สองพันสิบเจ็ด ใช่ป่ะ เดือนสี่วันที่สิบ ก็นั่งได้ทั้งวัน นั่งไปนั่งกลับอะไรเงี้ย จะนั่งกี่รอบก็ได้ แต่ถ้าเป็นเที่ยวเที่ยวละสามร้อยเก้าสิบ ถ้าจะมาให้ทันทำมาต้องแบบออกเช้ามาก มาถึงนี่เก้าโมง
วันนี้เมื่อเช้าเราออกมากี่โมง
แปดโมงสี่สิบอะไรประมาณนี้
ตอนนี้สิบโมงครึ่ง
อืม
อืม
ก็จังหวัด wakayama เป็นจังหวัดที่เหมือนแบบมีความอุดมสมบูรณ์อ่ะ ก็คือเขาปลูกพวกผลไม้อะไรเงี้ย ผลไม้ตามฤดูกาลก็จะมีพวกบวยลูกพลัมพร้าพอส้มอะไรเงี้ย ตอนเนี้ยที่เรามาก็เป็นช่วงของสตรอเบอรี่ ก็มีแบบว่าให้ไปเก็บสตรอเบอรี่ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าเวลาพอไหม แล้วก็พวกของทะเลเนี้ยก็มีชื่ออะไรเงี้ย ของแห้งอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นแบบของฝากจากเมืองนี้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวช่วงบ่ายอ่ะ เออ ถ้าทันอ่ะ เราก็จะไปที่ตลาดปลาของที่นี่ด้วย เดี๋ยวไปหาทามะกัน อ๋อ แล้วจะบอกว่าทามะ อ่า นี่ทามะเขาหยุดวันพุธพฤหัสนะ แล้วก็ทำงาน สิบโมงถึงสี่โมงเย็น มาให้ถูกเวลาด้วย เดี๋ยวไปเจอกัน
รถไฟสายนี้นะคะจะเป็นเส้นทางที่คนพื้นที่ใช้ในการเดินทางเพื่อมาต่อกับรถไฟสายหลักที่สถานี wakayama ค่ะ ระหว่างทางเราก็จะเห็นเป็นบ้านน่ารักน่ารักเต็มเลยนะคะ แล้วก็ชาวบ้านเขาก็จะปลูกเป็นพวกผักผลไม้อะค่ะในบริเวณบ้านของเขานะคะ รวมทั้งแบบเห็นปลูกต้นซากุระกันเยอะมากเป็นแปลงเลยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย
ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีคิชิแล้ว ทามะอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะไปหานีทามะกัน แล้วก็จะไปดูมีศาลเจ้าทามะด้วย ไป เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ที่สถานีคิชินี้นะคะ ไอ้อ้วนเชื่อว่าคนที่เป็นทาสแมวเหมือนไอ้อ้วนเนี่ยทุกคนเลยน่าจะอยากมามากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่อันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นที่อ้วนอยากมามากเลยค่ะ วันนี้ที่อ้วนมามันเป็นวันจันทร์นะคะ คนก็จะไม่เยอะมากแต่คิดว่าถ้าเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะพอสมควรเลยค่ะไปเราไปหานิทามะกันดีกว่า
อันนี้ส่วนฝั่งนี้จะเป็นส่วนของทามะคาเฟ่ เดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรร้อนๆกินดีกว่า น่ารักไปหมดเลย This coffee yes
This one set menu, hot drinks, cold drinks.
อ๋อโอเค
Set here.
โอเค อันนี้ไหม This set อ่า
This set,
hot coffee
hot coffee, one set.
one set
Okay.
じゃあこちらで。
เจ้าทามะนะคะเป็นแมวเพศเมียสามสีค่ะ แล้วก็เป็นแมวตัวแรกของโลกที่ได้เป็นนายสถานีนะคะ แล้วก็เป็นตัวแรกของสถานีคิชิด้วยค่ะ เขาดำรงตำแหน่งอยู่ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบห้า นะคะ แล้วก็จากไปด้วยอาการหัวใจล้มเหลวนะคะ ด้วยความสงบนะคะ โดยมีอายุ สิบหก ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสิบห้า ค่ะ ส่วนตัวใหม่นะคะ ก็จะเป็นเจ้านิทามะที่มาดำรงตำแหน่งแทนค่ะ เจ้าทามะตอนที่มีชีวิตอยู่นี้ทำรายได้ให้กับสถานีคิชิ คิดเป็นเงินไทยก็ สามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
อันนี้เราเลือกเป็นเซตก็คือมีเป็นฮอทดอกก็เครื่องดื่มจะเลือกเป็นร้อนหรือเย็นก็ได้ เซตละห้าร้อยห้าสิบเยน นี่เราเลือกเป็นกาแฟร้อน แก้วนี่เดี๋ยวเราจะพยายามเอากลับได้หรือเปล่าไม่รู้ น่ารัก กินกับ
เมื่อปี สองพันเก้า นะคะ ได้มีการเปิดตัวรถไฟทามะเดนฉะค่ะ เป็นขบวนแรกนะคะที่วิ่งตรงเส้นทางคิชินี้นะคะ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาเป็นขบวนของเล่น แล้วก็สตรอเบอรี่อิชิโกที่อ้วนนั่งมาเมื่อเช้านี้ค่ะ
อันนี้เป็นโซนขายของที่ระลึกของสถานีคิชิทามาทั้งนั้น น่ารักอะ เสื้อ เสื้อมีสีขาว
น้ำหนักสีขาว
อืม
สีขาวจะเป็นเสื้อทามะ
อ่าฮะ
กับสีชมพูกับส้มจะเป็นนิทามะ
เป็น นิทามะ
สำหรับโซนของที่ระลึกนี้นะคะ ก็มีของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งเข็มกลัดพวงกุญแจเสื้อนะคะ แล้วก็แก้วนะคะ รับรองว่าใครที่เป็นทาสแมวมาเนี่ยได้เสียตังค์แน่นอนนะคะ อย่างไอ้อ้วนนี่ก็เสียไปหลายพันเยนเลยค่ะ ตอนนี้เราเดินออกมาหน้าสถานีนะคะ เพื่อมาที่ศาลเจ้าทามะนะคะ ถึงจะเป็นแค่แมวแต่ว่าเขาให้ความสำคัญค่ะ
ตรงนี้คือศาลเจ้าทามะนะ เขาก็แบบทำขึ้นมาให้เพื่อทามะโดยเฉพาะเลย พอเราลงมาจากรถไฟปุ๊บ หันหน้าเข้าสถานีอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ ตรงนี้
กลับแล้วนะ เจ้านี้ทามะ เดี๋ยวมาหาใหม่นะ ทามะด้วย ตอนนี้ก็เดี๋ยวไอ้อ้วนจะไปที่อื่นต่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เราจะมาหาใหม่นะ เมียว
ก็ตอนนี้เรากำลังจะกลับไปที่สถานี wakayama เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเอ่อมาริน่าซิตี้ ตรงนั้นจะมีตลาดปลาคุโรชิโอะ เออ
ไม่รู้จะไปถูกไหมด้วย
ไม่รู้จะไปถูกไหมด้วย เพราะว่าเขาบอกให้นั่งรถเมล์ไป กี่ป้ายก็ไม่รู้บอกแต่สายรถเมล์แล้วก็ราคาค่ารถเมล์คนละห้าร้อยสิบเยน ก็ ไม่อยากกลับเลยอ่ะ อยากอยู่กับนิทามะต่อ น่ารักมากเมื่อกี้มีจังหวะที่เหมือนแบบคนดูแลเขาเปิดตู้แล้วเขาก็แบบเช็ดหน้าเช็ดตาให้นิทามะพอดีเลย แล้วก็วันนี้เรามาวันจันทร์คนไม่ได้เยอะเวอร์แบบกำลังดี
คนน้อยมาก
คนน้อยมาก คือถ้ามาแนะนำให้มาวันธรรมดา เพราะว่าคิดว่าเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะอะอืม ไปเดี๋ยวเราก็กลับไปที่สถานี wakayama นั่งไปอีกประมาณสามสิบนาที bye bye ทามะมีทามะ
ระหว่างทางกลับไปที่สถานี wakayama นะคะ เจอต้นซากุระสวยๆข้างทางเต็มเลยค่ะ แล้วก็ได้ผ่านโรงเก็บเจ้าทามะเดนชะด้วยค่ะ คราวหน้าจะต้องมานั่งให้ได้เลยค่ะ ขบวนทามะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่มารีนาซิตี้ wakayama ก็คือเมื่อกี้เราออกมาจากสถานี wakayama ใช่ไหมแล้วก็มามารอที่ป้ายรถเมล์ป้ายเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองก็ได้ มันจะมีรถสาย สี่สิบสองอะค่ะ มันจะเขียนเลยว่าไปมารีนาซิตี้ก็นั่งมาสุดสายตรงนี้ แล้วเวลาขากลับก็นั่งจากตรงนี้นั่งประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่านาที เออ แล้วก็แบบตรงนี้มันเจ๋งมากเลยอะคือคิดว่าถ้าไม่ได้มาคงเสียใจอะเออ พอมาถึงใช่ป่ะ มันแบบเหมือนเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งอะเป็นเมืองแบบตรงนี้เป็นทะเลอะแล้วก็ เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีตลาดปลา ชื่อตลาดปลาคุโรชิโอะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ในนั้นจะมีพวกขายพวกซูชิแล้วก็เป็นแบบทะเลปิ้งย่างอะเออแล้วแบบสวยมากเลยอะโอ้ยถ้าไม่ได้มาเสียใจแย่เลยอะไป ดูกัน
ตรงนี้มีคนมาตกปลาเยอะเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเรือจอดอยู่เต็มเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปตลาดปลาก่อน ตลาดปลาคุโรชิโอะไปหาของกินกันดีกว่าหิวเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเดินดูรอบๆตรงนี้มันก็สวยอะ เออเนาะ คิดว่าเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะอะ
ที่ตลาดปลาแห่งนี้นะคะ ชื่อตลาดปลาคุโรชิโอะค่ะ ตั้งอยู่ตรงมาริน่าซิตี้นะคะ ที่ตรงนี้จะเป็นเกาะที่สร้าง โดยการถมทะเลขึ้นมานะคะ แล้วก็ตอนนี้ไอ้อ้วนกำลังจะเดินหาของกินอยู่ค่ะ ที่นี่ก็มีหลายอย่างนะคะ มีพวกอุด้ง ข้าวหน้าด้งนะคะ แล้วก็พวกของทะเลสดๆ เยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีพวกไส้กรอกด้วย เห็ดนะคะ อันนี้เป็นหอยเชลล์ค่ะ อันนี้หอยนางรมใหญ่มาก อันนี้เป็นปลาไหลค่ะ นี่อันนี้หนวดหมึก แล้วก็เป็นพวกซาซิมิต่างๆนะคะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นค่ะ เนื้อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เห็ดเยอะแยะเลยค่ะ มีให้เลือกหลายอย่าง ตอนนี้เราก็กำลังเลือกซอสที่จะไปทานนะคะ ก็มาจ่ายตังค์
おー、野菜がにてん、牛バラ、トンバラ、フランクいってんでじゅういってんです。さんぜんろっぴゃくえんです。How many people? Two?
Two.
かな。うん。
จ่ายตังค์เสร็จนะคะ ก็เดินออกมาด้านข้างค่ะ อยู่ขวามือก็จะเป็นโซนให้ไปนั่งกินปิ้งย่างได้ค่ะ
ก็สรุปเมื่อกี้เราตรงบาร์บีคิวใช่ป่ะเราก็หยิบหยิบหยิบแล้วก็จะมีตรงจุดจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็ไปจ่ายตังค์แล้วก็เดินมันจะมีประตูเดินเข้ามากินตรงปิ้งย่างบาร์บีคิวก็มีป้ายบอก พอเดินเข้ามาถึงพนักงานเขาเห็นเราเดินถือเนี่ยเงื้อเงื้องงาเดี๋ยวเขาก็เดินเข้ามาหาว่าเราจะนั่งโต๊ะไหนพอเรานั่งโต๊ะนี้ใช่ป่ะเออนั่งตรงไหนก็ได้พอเราแบบนั่งเขาก็จะมาจุดไฟให้ได้เวลากิน ที่ตรงเนี้ยนะช่วงช่วงหน้าร้อนของญี่ปุ่นนะเขาจะมีเทศกาลแบบดอกไม้ไฟด้วยอะแบบว่าก็คือนั่งกินใช่ปะแล้วเขาก็จะจุดพลุแล้วก็มองไปก็เห็นเป็นแบบเขาจุดดอกไม้ไฟอะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าช่วงวันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไปหาข้อมูลมาให้ถ้าถ้าถ้าได้ข้อมูลมาก็จะแปะข้อมูลเพิ่มไว้ให้เนาะ ตอนนี้ไปกินก่อน ระหว่างรอดูโชว์แล่ทูน่าตอนบ่ายสามเราก็เดินออกมาแค่แบบตรงข้ามกันเนี่ยก็คือเป็นโซเป็นโซนที่ขายผลไม้เพราะว่าที่ wakayama นี่ก็มีชื่อเรื่องผลไม้สรุปเมืองนี้เป็นเมืองอุดมสมบูรณ์อ่ะกินได้ตลอดทั้งปีไป อะไรอ่ะ ใหญ่มาก นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะกินได้ไหมไม่รู้ว่าเหมือนสบู่เลย เออสงสัยเป็นสบู่แบบเหมือนโอท็อปบ้านเราป่ะนี่ส้มกระป๋องส้มกระป๋องสามร้อยเยน เนี่ยเนี่ยเยลลี่ส้มนี่น่ากินเนาะดูดิส้มจริงๆอ่ะส้มจริงจังมากเลยอันนี้เป็นองุ่นอันนี้ลูกพีชเฮ้ยเฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไปเที่ยวอะไรไทย
น่ารักอ่ะคุกกี้อ่ะ คุกกี้รูปแมวอ่ะไอเดียดีแล้วก็แบบมามาแขวนตรงแก้วกาแฟหกร้อยเยนเนาะสบู่ไม่เอาได้ป่ะ มะเขือเทศไหม ร้อยห้าสิบเยนแบบลูกอย่างนี้ไม่กล้าจับคนเลยกลัวเขาทำเขาพัง ซากุระด้วย <laughs> สีชมพูแพ็คของฝากนี่เยลลี่น้ำส้ม อันนี้รู้สึกจะเป็นน้ำมะนาว
นี่ก็ได้เวลามาดูโชว์แล่ทูน่ากันแล้วนะคะ ของไอ้อ้วนดูนี่เป็นรอบบ่ายสามโมงค่ะ ก็ที่จังหวัด wakayama นะคะ เป็นจังหวัดที่มีการจับทูน่ามากที่สุดนะคะ ในในประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นทูน่าสดทั้งหมดนะคะ จะไม่ใช่เป็นทูน่าแช่แข็งนะคะ แล้วก็ตรงส่วนที่แพงที่สุดของทูน่าก็คือจะเป็นไอ้เจ้าโอโทโร่ตรงส่วนท้องเนี่ยค่ะ แล้วก็ทั้งตัวเนี่ยมีแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ มันถึงได้แพงมาก ตอนนี้เราก็กำลังดูเชฟเขาแบบอธิบายเกี่ยวกับการแล่นะคะ เอ่อเนื้อส่วนต่างๆเลยว่าเราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเห็นมีคนญี่ปุ่นเยอะมาก แล้วก็ตอนที่พอเขาแล่เสร็จปุ๊บโชว์เสร็จไอ้อ้วนเห็นแบบคนญี่ปุ่นแบบไปลุมซื้อแบบทูน่ากันเยอะมาก เพราะมันเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะที่นี่ โห เสียดายที่ไม่ได้กินตุนมาเยอะๆค่ะ ไว้ต้องมีโอกาสได้ไปอีกไปแก้ตัวอีกรอบหนึ่งแน่ๆเลยค่ะ
ก็จะเป็นพวก ส่วนมากจะเป็นพวกของทะเลของทะเลแห้งอะไรอย่างเงี้ยอืมสงสัยนี้เป็นแบบทำน้ำซุป อุด้งอะไรอย่างงี้ป่ะ เนี่ยซื้อเป็นของฝากได้นะแบบ แพ็กเกจมันสวยอ่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยสตรอเบอรี่อันเนี้ยน่าซื้อเพราะว่าเมืองเนี้ยเขาแบบปลูกสตรอเบอรี่ ส้มอันนี้อะไร ลูกพีชเหรอลูกพีชหรือลูกท้อเนี่ย น่ารักเนาะแพ็กเกจอ่ะ
อืม เขาเข้าใจสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าตัวเอง
อืม มันดูน่าซื้อน่าเอาไปฝาก คิตตี้เป็นส้ม อันนี้ก็น่ากินเนาะ ดูดิ ซื้อฝากได้แพ็กเกจน่ารักทั้งนั้นน่ะ อันนี้ก็แบบรวมหลายรส ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องส้มด้วยแบบมีผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับส้มๆเยอะเลย เนี่ยดูกล่องดิน่ารักเชียวหืม นี่น่ารัก เป็นพวกของทะเลเนี่ยหอยเชลล์ ก็อารมณ์เหมือนแบบไปเที่ยวทะเลบ้านเราแล้วขายพวกของแห้งอะไรเงี้ยแต่ของเขาแพ็กเกจเขาแบบกินขาดอ่ะ เนี่ย เออแล้วเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องลูกบ๊วยลูกพลัมด้วยนะเนี่ยเห็นป่ะของฝากเขาน่ากินอ่ะขอชิมได้ไหม เป็นแบบเค็ม แต่แบบ มันไม่ได้เค็มอย่างเดียวมันหอมอ่ะยังหอมเหมือนแบบมีความเป็นลูกสดอยู่อ่ะ หอมดีอ่ะ อย่างนี้แบบอบแห้งเลยดูน่าอร่อยเนาะ
มารีนาซิตี้แห่งนี้นะคะก็มีสวนสนุกด้วยค่ะชื่อพอร์โตยูโรปานะคะแล้วก็มีโรงแรมแล้วก็ถือว่าเป็นที่พักตากอากาศของคนญี่ปุ่นด้วยค่ะแล้วก็มีโชปาโลมาด้วยนะคะวันนี้ที่เห็นคนเงียบๆแบบเพราะว่าฝนมันตกค่ะนี่ก็ไม่ได้เล่นเครื่องเล่นอะไรเลยนะคะไอ้อ้วนว่าจะต้องกลับมาแก้มืออีกทีแน่ๆค่ะที่นี่นะคะ wakayama รู้สึกประทับใจมากๆค่ะอาหารก็อร่อยวันนี้ก็ขอลาไปกับภาพสวยๆตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไอ้อ้วนด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำต่อๆไปนะบ๊ายบาย